ท่านผู้มีบุญจะไม่เลื่อนผ่าน ชาวราศีกันที่กำลังฟังอยู่นี้ดวงของคุณกำลังเปล่งประกายโชคลาภ และความสำเร็จรอคุณอยู่ตรงหน้าถ้าฟังมาถึงตรงนี้แสดงว่าคุณเป็นผู้มีบุญที่จะได้รับพลังงานดีๆและข่าวดีเร็วๆนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเปิดรับดวงชะตาที่สดใส และให้พลังบวกนี้กระจายไปถึงทุกคนที่คุณรัก ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองและสมหวังทุกประการครับ ดวงชะตาราศีกันช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 ชาวราศีกันในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้เรียกได้ว่าชีวิตเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาภาระและความกังวลหลายอย่างที่เคยแบกไว้กำลังค่อยๆคลี่คลายและทำให้คุณรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจและกลับมามีพลังในการจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างเต็มที่ดวงการงานราศีกันปลายเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับชาวราศีกันเรื่องงานของคุณในช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 เรียกได้ว่ากำลังเข้าสู่จังหวะที่มั่นคง และชัดเจนขึ้นจากเดิมที่เคยรู้สึกเหมือนต้องวิ่งไล่ตามงานจนเหนื่อยคราวนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างค่อยๆลงตัว และเริ่มมีการจัดการงานอย่างเป็นระบบมากขึ้น หากคุณทำงานประจำช่วงนี้ผู้ใหญ่หรือเจ้านายของคุณเริ่มมองเห็นความสามารถและความขยันของคุณอย่างเต็มที่งานหนักที่เคยทำมาจะเริ่มออกดอกออกผลคุณมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการใหม่ๆที่สำคัญและสามารถพัฒนาไอเดียของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่สิ่งที่ต้องระวังคือการจัดการเวลาและการจัดลำดับความสำคัญของงานเพราะงานบางอย่างอาจมาแบบกระทันหันและหากคุณไม่วางแผนดีๆอาจทำให้ทำงานบางชิ้นล่าช้าไปบ้างสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือฟรีแลนซ์ นี่เป็นจังหวะทองที่จะสร้างฐานลูกค้าใหม่และขยายกิจการของคุณไปอีกระดับความคิดสร้างสรรค์และความรอบคอบของคุณจะช่วยดึงดูดงานใหม่ๆเข้ามาและคุณจะเริ่มเห็นผลตอบรับจากความพยายามที่ผ่านมาหากเคยลังเลหรือไม่มั่นใจกับการลงทุนใหม่ๆหรือการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้เหมาะสม ที่จะตัดสินใจแล้วเพราะดวงการงานของคุณกำลังได้รับพลังงานหนุนหลังจากดาวพฤหัสบดีและดาวพุธทำให้คุณคิดอ่านได้เฉียบคม และเจรจาอะไรก็สำเร็จอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าอาจมี หาราตีความผิดพลาดหรือเข้าใจผิดได้บ้างจากการพูดคุยผ่านข้อความหรือการประชุมออนไลน์ทางที่ดีควรสื่อสารอย่างชัดเจนและติดตามผลอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น สำหรับบางคนอาจมีโอกาสได้โยกย้ายหรือได้รับการเสนองานใหม่ จากบริษัทอื่นๆ ที่มีผลตอบแทนดีกว่าและมีโอกาสเติบโตสูงกว่าคำแนะนำสำหรับคุณคือลองพิจารณาให้รอบคอบอย่าด่วนตัดสินใจควรคิดถึงความมั่นคงระยะยาวและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องสุดท้ายอย่าลืมจัดสรรเวลาพักผ่อนบ้างเพราะถึงแม้ช่วงนี้งานจะราบรื่นและมีโอกาสมากมายเข้ามาแต่การทำงานหักโหมเกินไปอาจทำให้ร่างกายและสมองของคุณอ่อนล้าจนประสิทธิภาพการทำงานลดลงมัน จัดสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อน จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีความสุข และเต็มศักยภาพมากขึ้นภาพลักษณ์ วงการงานของราศีกันช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 จึงถือว่าดีเยี่ยม และมีความก้าวหน้าแค่คุณบริหารจัดการงานอย่างมีระเบียบ และสื่อสารอย่างรอบคอบความสำเร็จและโอกาสใหม่ๆ จะเดินเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่องดวงการเงินราศีกันปลายเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับชาวราศีกันเรื่องการเงินช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 เรียกได้ว่า กำลังอยู่ในจังหวะที่คล่องตัวและมั่นคงขึ้นจากเดิมที่อาจเคยกังวล หรือรู้สึกว่ารายจ่ายพุ่งสูงกว่ารายรับในช่วงนี้คุณจะเริ่มหายใจได้โล่งขึ้น เพราะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากงานประจำงานพิเศษ หรือการลงทุนที่เคยทำไว้ดวงการเงินของคุณได้รับพลังบวกจากดาวศุกร์และดาวพุธที่โคจรอยู่ในตำแหน่งส่งเสริมการทำมาหากิน ทำให้คุณมีไอเดียในการหาเงินเพิ่ม และจัดการการเงินอย่างรอบคอบใครที่เคยตั้งใจอยากเก็บออมอย่างเป็น ระบบหรือต้องการแบ่งเงินบางส่วนไปลงทุน เพื่ออนาคตนี่เป็นจังหวะที่เหมาะอย่างยิ่งในการลงมือทำ เพราะคุณกำลังมีความคิดชัดเจน และสามารถคำนวณความเสี่ยงได้ดีแม้การเงินจะคล่องตัวขึ้น แต่ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจคุณอาจเจอค่าใช้จ่ายพิเศษเข้ามาแบบกระทันหัน เช่นค่าซ่อมแซมบ้านรถยนต์ หรือภาระจากครอบครัวที่ทำให้คุณต้องดึงเงินเก็บบางส่วนออกมาใช้บ้างทางที่ดี ควรจะทำบัญชีการใช้จ่ายและแยกเงินสำหรับใช้ในยามจำเป็นไว้ล่วงหน้า จะทำให้คุณอุ่นใจมากขึ้นสำหรับใครที่กำลังคิดจะลงทุนเพิ่มเติม ทั้งการลงทุนหุ้นกองทุนรวม หรือการทำธุรกิจใหม่ๆ ดวงการเงินของคุณสนับสนุนการตัดสินใจอย่างรอบคอบคำแนะนำคือควรหาข้อมูลให้รอบด้านก่อนลงทุน และอย่าเชื่อใครง่ายๆเพียงเพราะคำพูดหวานล้อม การลงทุนที่มาจากการพิจารณาอย่างมีเหตุผล และการจัดสรรเงินอย่างเหมาะสม จะทำให้คุณได้รับผลกำไรงอกงาม ในระยะยาวส่วนใครที่คาดหวังโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆก็พอ มีลุ้นบ้างแต่จะไม่ใช่โชคใหญ่ จนทำให้คุณรวยข้ามคืนเพียงแต่ จะได้รับผลกำไรพอชื่นใจ และเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปอย่างไรก็ตามควรเล่นอย่างมีสติ และไม่ทุ่มเงินมากเกินไปเพราะโชคทางการ เงินในช่วงนี้มาจากการทำงานและการบริหารจัดการเป็นหลักเคล็ดลับเสริมดวงการเงินสำหรับชาวราศีกันช่วงปลายเดือนมิถุนายน คือการจัดกระเป๋าเงินให้เป็นระเบียบพกเงินสดไว้ติดตัวบ้าง และบริจาคสิ่งของหรือทำบุญตามกำลังศรัทธาจะช่วยเสริมพลังงานดีๆและดึงดูดโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยภาพรวมแล้วในปลายเดือนมิถุนายน 2568 นี้ การเงินของคุณจัดอยู่ในเกณฑ์ดีและมั่นคงขึ้นมีโอกาสสะสมเงินทองเพิ่มพูนและมีช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างรายได้เพียงแค่คุณจัดการอย่างรอบคอบและไม่ประมาท เท่านี้ก็สามารถก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง และความมั่นคงได้อย่างมั่นใจดวงความรักราศีกันปลายเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับชาวราศีกันเรื่องความรักในช่วงนี้เต็มไปด้วยความอ่อนโยน และความเข้าใจคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว จะรู้สึกถึงบรรยากาศความอบอุ่น และการเอาใจใส่ จากอีกฝ่ายมากขึ้นปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้เริ่มคลี่คลายคำแนะนำสำหรับคุณคือลองหากิจกรรมใหม่ๆทำด้วยกันบ้างเช่นไปเที่ยวพักผ่อนใกล้ๆหรือทำอาหารมื้อพิเศษที่บ้านจะช่วยกระชับความสัมพันธ์และทำให้รักสดใสยิ่งขึ้น สำหรับคนโสดราศีกันเสน่ห์ของคุณกำลังโดดเด่นไม่ว่าจะทำอะไรก็มักมีคนแอบมองแอบปลื้มอยู่เงียบๆในช่วงปลายเดือนนี้คุณอาจได้รู้จักคนใหม่ๆจากการงานหรือการพบปะเพื่อนฝูงลองเปิดใจทำความรู้จักอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อนเพราะดวงชะตาเอื้อมาช่วยให้คุณเจอคนที่เข้ากันได้ทั้งนิสัย และความคิดและอาจพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ระยะยาว ดวงสุขภาพราศีกันปลายเดือนมิถุนายน 2568 สุขภาพของคุณในช่วงปลายเดือนนี้ยังคงแข็งแรงและมีกำลังใจ ในการทำงานอย่างเต็มที่แม้ภารกิจต่างๆจะค่อนข้างมากจนคุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าบ้างคำแนะนำคือต้องจัดเวลาพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงการทำงานหักโหมเกินไปและหมั่นออกกำลังกายเบาๆเช่นเดินโยคะหรือยืดเหยียดร่างกายบ้างจะช่วยให้ร่างกายสดชื่นและมีพลังงานตลอดทั้งวันระวังอาการปวดเมื่อยบริเวณบ่าคอและหลังจากการนั่งทำงานนานๆรวมถึงความเครียดสะสมควรหาวิธีผ่อนคลายทั้งการนวดผ่อนคลายฟังเพลงเบาๆหรือนั่งสมาธิสั้นๆเพื่อคืนความสมดุลของร่างกายและจิตใจ จะสรุปภาพรวมดวงราศีกันปลายเดือนมิถุนายน 2568 โดยภาพรวมแล้ว ราศีกันในช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 กำลังอยู่ในจังหวะที่ดีทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางและไหลลื่นไปตามธรรมชาติสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เริ่มเห็นผลและคุณสามารถจัดการชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจเคล็ดลับสำหรับช่วงนี้คือการวางแผนอย่างรอบคอบทั้งการงานการเงินและการใช้เวลากับคนรักหรือครอบครัวเมื่อคุณจัดสรรทุกอย่างได้สมดุลทั้งโชคและความสำเร็จ จะเดินเข้ามาหาอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญคือต้องคงความมุ่งมั่นและใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะจุดแข็งของชาวราศีกันอยู่ที่ความรอบคอบและความภาคเพียร สุดท้ายขอให้คุณใช้โอกาสดีๆในช่วงปลายเดือนนี้ในการพัฒนาตนเอง และเติมพลังบวก ให้ชีวิตเมื่อคุณเดินหน้าด้วยความตั้งใจและมองโลกในแง่บวกโชคดีและความสมหวังจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน